ก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับมอสครับ TPM Motor ครับ กับรถ Toyota Crown ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ในโฉม RS Turbo สองจุดสี่ Hybrid ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นโฉมใหม่ล่าสุดของทาง Toyota Crown นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเกรดท็อปสุดของทาง Toyota Crown เลยเองเลยนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเป็น model change นะครับ ซึ่งเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตัวโมเดลกระจังหน้าภายในแล้วก็ภายนอกนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมให้ดูก่อน ภายนอกเนี่ยจะได้เรื่องของไฟหน้านะครับ เป็น แอล อี ดี พร้อมกับ Daytime Running Light แบบนี้เลยนะครับ โลโก้ครับ เปลี่ยนเป็นดีไซน์ของ Toyota Crown แบบใหม่นะครับ ส่วนกระจังหน้าตัวนี้จริงๆจะเป็นสีดำนะครับ จะให้ดูตัดกับตัวรถแต่เนื่องจากคันนี้เป็นสีดำอยู่แล้ว ก็จะมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ มากับเซ็นเซอร์รอบคันครับที่ฉีดปัดน้ำฝนนะครับผมไฟหน้า แอล อี ดี แบบ สาม จุดนะครับ ก็ให้ความสว่างได้แบบสวยงามเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าเหมาะกับรถที่ขับเองมากๆนะครับ ส่วนด้านข้างครับมากับล้อขอบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วครับลาย Two Tone แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวรถเนี่ยมีขนาดใหญ่ล้อใหญ่เนี่ยก็จะดูเต็มซุ้มมากๆ แต่เนื่องจากตัวรถคันนี้เป็นแบบ crossover ครับยกสูงเล็กน้อยนะครับ ก็จะมีความสูงกว่าตัวรถเก๋งนะครับ ซึ่งทั้งลุยน้ำหรือขับเจอน้ำท่วมเนี่ยสามารถผ่านไปได้หมดเลยนะครับ กระจกมองข้างมีไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟเลี้ยว รวมถึงตัว Blind Spot Monitor ด้วยนะครับผม ระบบ Comfort Access นะครับ มีเปิดปิดเนี่ยทั้ง สี่ ประตูเลยนะครับ สามารถรวมมือเปิดปิดได้เลย รวมถึงไฮไลท์ด้านหลังครับ ประตูคู่หลังนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ จะเป็นแบบ Soft Close ด้วย ด้านในจะมีในเรื่องของตัวปรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นควบคุมอุณหภูมินะครับ ควบคุมเครื่องเสียง รวมถึงตัวปรับเบาะเอนได้ด้วยนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าในเฉพาะคู่หลังเลย เพิ่มความ Exclusive มากๆนะครับผม ตัวนี้เลยนะครับ ประตู Soft Close แบบนี้ครับ เราไม่ต้องปิดแรงนะครับ ตัวนี้ก็จะดูดเข้าไปให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังเติมน้ำมันอยู่นะครับ ในส่วนของตัวฝาท้ายเนี่ย ต้องบอกเลยว่ามีการปรับปรุงดีไซน์ใหม่ครับ เป็นไฟ แอล อี ดี แบบยาวนะครับ มีในเรื่องของตัวกล้องรอบคันด้วยนะครับ ตัวนี้จะมีโลโก้ Crown เป็นสีรมดำนะครับ แล้วก็ตัวไฟ Daylight เนี่ยจะวิ่งยาวเลยนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี เต็มระบบ ในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ก็มารอบคันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวโลโก้แบชครับ ก็มาที่ด้านท้ายนะครับ เป็นท้ายขนาดใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นระบบเปิดปิดแบบออโต้นะครับ ตัวนี้ อ่า นี่ครับ เก็บของนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสัมภาระขนาดใหญ่นะครับ ได้ทั้งสองใบเลย แล้วก็มีที่เปิดนะครับ ด้านกลางด้วย ตัวนี้นะครับ เปิดปิดแบบนี้เลยนะครับ หรือจะกดจากรีโมทก็ได้นะครับผม ส่วนที่ของผู้ขับขี่ครับ อ่า จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบสปอร์ตนะครับ แล้วก็มีระบบ Cruise Control ครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วยขับขี่ ช่วยพยุงให้ประคองอยู่ในเลนนะครับ แล้วก็ติดตามคันหน้า รวมถึงกะระยะต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นมัลติมีเดียด้วย ในส่วนของตัวภายในเนี่ยจะเป็น Two Tone แบบนี้เลยนะครับ เป็นหนังแท้ครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ อ่า ก็จะมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ ตัวเกียร์ภายในนะครับ ก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบระบบไฮบริดนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามากับจอขนาดใหญ่ด้วย แต่ผมจะลอง insert ให้ดูนะครับ อ่า แต่ขออนุญาตครับ ผมขออนุญาตสตาร์ทให้ดูนะครับผม อ่า ตัวนี้เงียบมากๆครับ เพราะว่าตอนสตาร์ทเริ่มต้นจะเป็นไฮบริดนะครับ มีจอขนาดใหญ่ครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto นะครับ แบบไม่ต้องใช้สายด้วย อ่า แล้วก็ในของผู้ขับขี่เนี่ยจะมี Head Up Display ด้วยครับ เวลาขึ้นมานั่งนะครับ ก็จากที่ผมลองวาง position เนี่ยค่อนข้างนั่งสบายเลยนะครับ แล้วก็ตัวรถเองเนี่ยผมบอกเลยว่าขนาดใหญ่ก็จริง แต่ว่าเวลาขับเนี่ยจะมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยมีในเรื่องของตัวกล้อง Inner Mirror นะครับ กรณีที่ เรานะครับมีผู้โดยสารเต็มเนี่ยสามารถปรับกระจกมองหลังเนี่ยแบบเป็นกล้องได้เลยนะครับ อ่าหรือถ้าไม่ชอบสามารถปรับเป็นกระจกตัดแสงแบบทั่วไปก็ได้ครับ แบบนี้เลยครับ แล้วก็ในส่วนของการขับขี่นะครับ มีโหมดการขับขี่ถึง ห้า โหมดเลยนะครับ สามารถปรับจากสวิตช์ตรงนี้ได้ครับ ตัวนี้ครับจะมีนะครับ Custom Sport Sport Plus นะครับ แล้วก็ Normal Eco กับตัว Comfort ด้วยนะครับผม ซึ่งตัวนี้จะปรับเป็นจอ ที เอฟ ที ตรงกลางนะครับ ให้มี character ที่แตกต่างกันไปนะครับในแต่ละโหมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการใช้งานเนี่ยผมบอกเลยว่าออปชันจัดเต็มมากๆ เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมพาไปสรุปท้ายคลิปครับเรื่องของราคา ครับผมก็ตอนนี้นะครับขอแนะมาสรุปตัวราคา Toyota Crown นะครับ สองจุดสี่ Turbo Hybrid นะครับท็อปสุด คันนี้นะครับทาง TPM Motor มีพร้อมส่งมอบนะครับ ณ ปัจจุบันสีดำแบบนี้เลยนะครับ ราคาพิเศษโปรโมชั่นครับ สามล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของราคานี้นะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ซื้อสดนะครับ มีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ หนึ่ง ปีด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถชนิดใดนะครับ ทาง TPM Motor รับประกันให้ถึง สอง ปีนะครับ สี่หมื่น กิโลเลยนะครับ ถ้ายังไงตรงนี้เนี่ยมอสฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องของ YouTube ของมอสเองด้วยแต่ยังไงตรงนี้ขอบคุณมากครับ